สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ หากวันนี้หัวใจของคุณยังลังเลว่าความรักทำให้เรานุ่มนวลเกินไป หรือพลังทำให้เราห่างไกลจากความอ่อนโยน ขอเพียงให้คุณหยุดฟังเสียงหัวใจสักครู่ เพราะในตัวคุณมีทั้งเปลวไฟที่พร้อมจะลุกโชน และสายน้ำที่พร้อมจะหล่อเลี้ยงชีวิตอยู่พร้อมกันเสมอเสี้ยววินาทีที่คุณค้นพบว่าความรักไม่ทำให้คุณอ่อนแอ และพลังไม่ทำให้คุณต้องเดินลำพังชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไปในแบบที่งดงามที่สุดเตรียมเปิดหัวใจเตรียมเปิดพลังเพราะการเดินทางครั้งนี้จะทำให้คุณเห็นศักยภาพที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในตัวเอง เมื่อเรา มองลึกลงไปในหัวใจของตนเอง เราจะพบว่าความรักและพลังไม่ได้เป็นศัตรูต่อกันเลยหาก แต่เป็นสองแรงที่คอยกระซิบถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเสมอ ความรักทำให้เราอ่อนโยนส่วนพลังทำให้เราเข้มแข็ง แต่เมื่อทั้งสองหลอมรวมกันอย่างงดงาม เราจะค้นพบตัวตนที่สมบูรณ์ยิ่งกว่าที่เคยเป็น ความรักคือแรงผลักดันที่ทำให้มนุษย์กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าแม้บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน มันทำให้เรายอมเปิดหัวใจยอมอ่อนแอยอมเปราะบาง เพื่อแลกกับช่วงเวลาที่มีคุณค่า ซึ่งไม่อาจหาได้จากที่อื่นในทางกลับกันพลังคือสิ่งที่ทำให้ ราลุกขึ้นยืนเมื่อถูกทำให้ล้มทำให้เรากล้าที่จะยืนยันในสิ่งที่ถูกต้องและยืนหยัดในคุณค่าของตนเองโดยไม่หวั่นไหว เมื่อความรักพบพลังเราเริ่มเข้าใจว่าความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ และความเข้มแข็งไม่จำเป็นต้องแข็งกระด้างเสมอไปเราสามารถรักด้วยหัวใจที่มั่นคง และเข้มแข็งด้วยหัวใจที่อ่อนโยนด้วยความสมดุลนี้ไม่อาจเกิดขึ้นด้วยโชคช่วย แต่เกิดจากการฟังเสียงหัวใจอย่างซื่อสัตย์การกล้าที่จะยอมรับทั้งด้านที่อ่อนโยนและด้านที่แข็งแกร่งของตัวเอง เพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบแต่ทุกคนสามารถเติบโตได้ ในบางครั้งความรักทอ มันให้เราต้องถอยหนึ่งก้าวเพื่อให้คนที่เราห่วงใยได้เติบโตตามทางของเขาเองในบางเวลาพลังทำให้เราต้องยืนหยัดและกล้าบอกว่า ฉันมีคุณค่า แม้โลกจะพยายามบอกเป็นอย่างอื่นการรักษาสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคือศิลปะของการใช้ชีวิตคือบทเรียนที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เมื่อเรากล้าที่จะรักเราได้มอบพลังให้กับหัวใจของอีกคนหนึ่ง โดยไม่รู้ตัวและเมื่อเรากล้าที่จะแข็งแกร่งอย่างอ่อนโยน เราก็ได้แสดงให้เห็นว่าความรักไม่เคยเป็นข้อจำกัดของการเติบโต แต่มันคือปีกที่ช่วยให้เราบินสูงขึ้น ความรักไม่เคยลดทอนตัวตนของใครหาก แต่เปิดพื้นที่ให้ตัวตนนั้นได้เบ่งบานอย่างงดงามท้ายที่สุด และการพบสมดุลระหว่างพลังและความรักคือการมอบสันติให้กับหัวใจของเราเอง เมื่อเรารู้วิธีรักโดยไม่หลงทาง และรู้วิธีเข้มแข็ง โดยไม่สูญเสียความอ่อนโยน เราจะค้นพบความงามที่แท้จริงของชีวิตความงามที่ทำให้เรายืนขึ้นได้อีกครั้งเสมอ และทำให้เรากล้าที่จะรักต่อไปแม้โลกจะโหดร้ายเพียงใด เพราะในหัวใจที่มีทั้งพลังและความรักเรา จะพบบ้านที่อบอุ่นที่สุดของตัวเอง และเมื่อเราค่อยๆเดินลึกเข้าไปในเส้นทางแห่งหัวใจเส้นนี้ เราจะเริ่มเข้าใจว่าความสมดุลไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ แต่มันก่อตัวจากการสังเกตการเรียนรู้ และการยอมรับซึ่งกันและกันในทุกห้วงอารมณ์ของชีวิตความรักที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการมอบความอบอุ่นให้ผู้อื่น แต่ยังเป็นการเติมเต็มความอบอุ่นให้ตัวเราเองด้วยเพื่อให้เรามีพื้นที่พอที่จะเติบโตมีพลังพอที่จะยืนหยัดและมีหัวใจพอที่จะรักต่อไปแม้ผ่านบททดสอบที่หนักหนาเพียงใดก็ตามทุกครั้งที่เราสะดุดล้มความรักจะคอยแตะเบาๆ นี่บ่าและบอกเราว่าลุกขึ้นเถอะยังมีหนทางรออยู่ขณะเดียวกันพลังภายในก็จะเป็นมืออีกข้างที่ยื่นมาฉุดให้เรายืนขึ้นอีกครั้งมันไม่เร่งรัดไม่บังคับหากแต่คอยตอกย้ำว่าเรายังมีศักยภาพมากกว่าที่คิดความร่วมมือกันของทั้งสองสิ่งนี้หล่อเลี้ยงจิตใจให้เดินหน้าต่อไปแม้วันที่ท้องฟ้าจะหม่นและหนาวเยือกเพียงใดบางครั้งเราจะพบช่วงเวลาแห่งความสงบที่หัวใจเหมือนได้พักพิงบนไหล่ของความมั่นคงความรักสอนให้เราอ่อนโยนกับตัวเองให้อภัยให้กับความผิดพลาดที่ผ่านมาส่วนพลังสอนให้เราไม่ทิ้งความฝันไม่ทิ้งความหวังและไม่ท้อ อิงเส้นทางที่เราอยากเดินจริงๆช่วงเวลาที่ทั้งสองยืนเคียงข้างกันเช่นนี้ทำให้เราค้นพบความงดงามที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่งดงามเพราะเราได้รักและแข็งแรงเพราะเราได้ลุกขึ้นอีกครั้งหลายครั้งเราถามตัวเองว่าเหตุใดความรักจึงทำให้ใจสั่นไหวและเหตุใดพลังจึงบางคราวทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวแต่ความจริงแล้วทั้งสองรู้วิธีทำงานร่วมกันอย่างลึกซึ้งความรักทำให้เรามีเหตุผลที่จะเชื่อในสิ่งดีงามพลังทำให้เรามีความกล้าที่จะลงมือสร้างสิ่งดีงามนั้นขึ้นมาจริงๆความรักปลูกเมล็ดพลังทำให้งอกเงยทั้งสองจึงเป็นวงจรที่สนับสนุนกันอย่างเงียบงัน ในวันที่เรารู้สึกว่าโลกทั้งใบหนักเกินจะรับไหวขอให้จำไว้ว่าความรักไม่เคยทิ้งเราไปไหนมันอาจหลบอยู่ในคำพูดที่อ่อนโยนในรอยยิ้มที่ห่างหายไปนานหรือในหัวใจของตัวเราเองที่เฝ้าคอยเตือนว่าชีวิตยังมีแสงสว่างอยู่เสมอส่วนพลังนั้นไม่ได้แสดงออกด้วยเสียงดังหรือการประกาศอย่างยิ่งใหญ่แต่มันอยู่ในการตัดสินใจเล็กๆที่เราทำเพื่อเดินต่อไปแม้ทีละก้าวแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม เมื่อความรักพบพลังในตัวเราเราจะเริ่มมองโลกด้วยสายตาที่ลึก กระซึ้งกว่าเดิมเราจะเห็นว่าทุกประสบการณ์ทั้งสุขและเศร้าล้วนมีความหมายทุกครั้งที่หัวใจสั่นไหวเพราะรักเราจะเห็นความงดงามของการเป็นมนุษย์และทุกครั้งที่เราลุกขึ้นยืนอีกครั้งด้วยพลังในตัวเราจะเห็นความแข็งแกร่งที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่มาก่อนการหาสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้อาจใช้เวลาอาจต้องการความอดทนและอาจต้องการหัวใจที่พร้อมจะเปิดกว้างเสมอแต่เมื่อเราค่อยๆเดินไปถึงจุดหนึ่งเราจะได้พบกับความสงบที่ไม่ใช่เพียงความเงียบหากเป็นความสงบที่เกิดจากการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงและเมื่อวันหนึ่งเราหันกลับมา องเส้นทางที่เดินผ่านมาเราจะพบว่าความรักได้ปั้นหัวใจของเราให้สวยงามเพียงใดและพลังได้พาเราไกลแค่ไหนความสมดุลที่เราตามหาไม่ใช่เป้าหมายปลายทางหากแต่เป็นการเดินทางที่หล่อหลอมให้เรากลายเป็นตัวเองในแบบที่งดงามที่สุดเท่าที่หัวใจดวงหนึ่งจะเป็นได้และเมื่อเราเดินลึกเข้าไปยิ่งกว่าเดิมในเส้นทางแห่งการค้นพบตนเองเราจะเริ่มสัมผัสถึงความหมายอีกระดับหนึ่งของการที่ความรักได้พบกับพลังนั่นคือการตระหนักว่าชีวิตไม่เคยต้องการให้เราเลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ต้องการให้เราเรียนรู้วิธีหลอมรวมความรู้สึกที่อ่อน โยนที่สุดเข้ากับความมุ่งมั่นที่แข็งแรงที่สุดให้เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างกลมกลืน ในบางจังหวะเราอาจรู้สึกว่าตัวเองมีพลังมากพอจะเผชิญทุกสิ่งแต่กลับขาดความอบอุ่นในหัวใจขาดความอ่อนโยนที่ทำให้การเดินทางนั้นมีความหมายขณะเดียวกันในบางวันหัวใจของเราก็เต็มไปด้วยรักและความห่วงใยทว่าไร้พลังพอจะผลักดันตัวเองออกจากความกลัวหรือความลังเลความสมดุลที่เราตามหาจึงไม่ใช่เพียงการมีทั้งคู่แต่คือการรู้ว่าจะใช้มันอย่างไรและเมื่อไร33เมื่อเราเรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยพลังที่ไม่แข็งกร้าวและรักด้วยหัวใจที่ไม่อ่อนแอเราจะพบว่าความสัมพันธ์ระหว่างรักและพลังนั้นคล้ายการเต้นรำแสงอ่อนจากความรักเป็นจังหวะที่คอยนำทางส่วนพลังเป็นก้าวที่มั่นคงที่ทำให้การเต้นรำนั้นงดงามไม่สะดุดทั้งสองต่างเสริมกันและกันให้เป็นภาพที่เต็มไปด้วยความหวังและความลึกซึ้ง บางครั้งเส้นทางที่เราเลือกอาจเต็มไปด้วยความยากลำบากความรักทำให้เรายังมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่กำลังตามหา ส่วนพลังทำให้เรายังคงเดินหน้าต่อไปแม้ฝ่าความมืดมิดเราจะเริ่มเข้าใจว่าความรักไม่เพียง เป็นแรงบันดาลใจแต่เป็นไฟเล็กๆที่คอยส่องแสงนำทางส่วนพลังคืออากาศที่ช่วยให้ไฟนั้นยังคงลุกอยู่เสมอและเมื่อเราต้องยืนอยู่ต่อหน้าเหตุการณ์ที่ท้าทายที่สุดหัวใจที่มีทั้งรักและพลังจะเป็นเหมือนที่พักพิงให้ตัวเองรักทำให้เราไม่แข็งกระด้างจนเกินไปพลังทำให้เราไม่พ่ายแพ้จนเกินไปเราไม่ต้องเลือกว่าจะเป็นคนอ่อนโยนหรือคนเข้มแข็งเพราะความงดงามของมนุษย์คือการเป็นได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันในเวลาที่ถูกต้อง มีบางวันที่เราต้องยอมรับว่าหัวใจของตัวเองล้าเกินไปที่จะเดินต่อความรักจะคอยโอบกอดเราไว้ในท่วงทำนองที่อ่อนโยนที่สุดบอกให้เราพักบอกให้เราหายใจลึกๆในขณะที่พลังจะคอยกระซิบว่าหลังจากพักแล้วเราจะกลับมาเข้มแข็งกว่าเดิมทุกครั้งที่เราตกหลุมลึกลงไปในความรู้สึกความรักจะช่วยให้เรากลับขึ้นมาอย่างนุ่มนวลและพลังจะพาเราเดินต่อไปอย่างมั่นคงและเมื่อเราทบทวนเส้นทางของตนเองเราจะพบว่าทั้งรักและพลังนั้นไม่ได้สอนเราเพียงแค่การก้าวเดินแต่ยังสอนให้เรามองเห็นตัวเองในมุมมองใหม่ความรักสอนให้ยอมรับข้อบกพร่องในขณะที่พลังสอนให้เราไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ความรักสอนให้เราเห็นคุณค่าของทุกหัวใจที่เดินข้างเราส่วนพลังสอนให้ เราเป็นที่พึ่งพิงเมื่อคนอื่นต้องการ ท้ายที่สุดเราจะพบว่าการที่ความรักพบกับพลังในตัวเรานั้นทำให้เรากลายเป็นมนุษย์ที่สงบนิ่งกว่าเดิมลึกซึ้งกว่าเดิมและมั่นคงกว่าเดิมความสมดุลนี้ไม่ได้ทำให้เราไร้ความกลัวแต่ทำให้เรากล้ากว่าความกลัวและไม่ได้ทำให้เราไร้บาดแผลแต่ทำให้เรารู้ว่าทุกบาดแผลคือบทเรียนที่ทำให้หัวใจเติบโตดามกว่าเดิม เมื่อทั้งสองสิ่งอยู่ในหัวใจเดียวกันเราจะสามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างอ่อนโยนและมั่นคงในเวลาเดียวกันกล้าที่จะรักอย่างลึกซึ้ง และกล้าที่จะใช้พลังอย่างสง่างามทำให้เส้นทางชีวิตของเราสว่างไสวด้วยความหมายในทุกก้าวที่เดินต่อไปและเมื่อเส้นทางของหัวใจค่อยๆเปิดออกสู่ขอบฟ้าที่กว้างใหญ่กว่าเดิมเราจะเริ่มตระหนักว่าความรักและพลังไม่ใช่เพียงบทหนึ่งในชีวิตหากแต่เป็นหลักฐานที่ทำให้เราสามารถยืนอยู่ท่ามกลางคลื่นลมของโลกได้อย่างมั่นคงมากขึ้น เมื่อทั้งสองหลอมรวมอย่างกลมกลืนหัวใจของเราจะเติบโตจนกลายเป็นพื้นที่ที่ทั้งอบอุ่นและแข็งแรงเป็นพื้นที่ที่เราสามารถพักพิงและยังเป็นพื้นที่ที่เราสามารถผลักดันตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างงดงาม ในยามที่โลกภายนอกสับสนวุ่นวายหัวใจที่มีทั้งรักและพลังจะเป็นเหมือนแสงเล็กๆที่ไม่เคยมอดดับแสงที่ส่องให้เราเห็นว่าทุกความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นก้าวที่พาเราไปยังความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นความรักทำให้เรามองเห็นความงามแม้ในวันที่ฟ้าหม่นส่วนพลังทำให้เราก้าวต่อไปแม้อุปสรรคจะหนักหนาเพียงใดทั้งสองสิ่งนี้ทำให้เรารู้ว่าแม้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์แบบแต่หัวใจของเราสามารถเติมเต็มความหมายให้มันได้เสมอบางครั้งการเดินทางของเราต้องผ่านความเงียบงันของค่ำคืนวันที่มีเพียงหัวใจกับเสียงหายใจของตัวเองเป็นเพื่อ นอกความรักจะคอยย้ำเตือนว่าเราไม่เดียวดายส่วนพลังจะคอยบอกว่าเรายังคงก้าวต่อไปได้แม้จะไม่เห็นเส้นชัยอยู่ตรงหน้าความเงียบจะกลายเป็นครูที่สอนให้เราฟังเสียงหัวใจจริงๆสอนให้เราแยกแยะว่าอะไรคือสิ่งที่อยากรักษาไว้และอะไรคือสิ่งที่ควรวางลงอย่างอ่อนโยน เมื่อเรามองลึกลงไปในตัวเองเราจะพบว่าพลังทำให้เรามีความกล้าที่จะสร้างอนาคตส่วนความรักทำให้เรามีเหตุผลที่จะสร้างมันอย่างงดงามและมีความหมายประสบการณ์ที่ดีจะเพิ่มความอบอุ่นให้หัวใจประสบการณ์ที่เจ็บจะเพิ่มความลึกซึ้งให้จิตวิญญาณและการมีทั้งรักและพลังจะ ทำให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามานั้นล้วนมีคุณค่าของมันเอง ในยามที่เรามอบรักให้ใครสักคนเราไม่ได้ให้เพียงความรู้สึกหากแต่ให้ความกล้าให้ความเชื่อให้แรงบันดาลใจและเมื่อเรายืนหยัดด้วยพลังที่จิตใจมอบให้เราก็ไม่ได้ยืนเพื่อตัวเองเท่านั้นแต่ยืนเพื่อคนที่เรารักเพื่อความฝันที่อยากให้เป็นจริงเพื่อเส้นทางที่เราเลือกจะเดินไปด้วยความเชื่อมั่นและเมื่อเรายอมรับว่าทุกก้าวของชีวิตล้วนต้องอาศัยทั้งความอ่อนโยนและความมั่นคง เราจะเริ่มเห็นความงามในความแตกต่างของตัวเองความรักอาจทำให้เราน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งแต่พลังจะทำให้เราน้ำตาไหลด้วยความภาคภูมิใจทั้งสองต่างมีจังหวะมีคุณค่าและมีบทบาทในแบบที่ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ เราอาจเผชิญวันที่ล้มลงอีกครั้งอาจเจอความไม่แน่นอนที่ทำให้หัวใจสั่นไหวอีกครั้งแต่ครั้งนี้เราจะลุกขึ้นด้วยความเข้าใจที่กว้างกว่าเดิม เพราะเรารู้แล้วว่าความรักไม่ใช่ภาระและพลังไม่ใช่กำแพงทั้งคู่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรากลายเป็นตัวเองในแบบที่เข้มแข็งที่สุดและอ่อนโยนที่สุดพร้อมกัน เมื่อทั้งความรัก และพลังเติบโตไปพร้อมกับเราเราจะพบว่าเส้นทางชีวิตไม่ได้สวยงามเพราะปราศจากอุปสรรคแต่สวยงามเพราะเราได้ก้าวผ่านมันด้วยหัวใจที่สมดุลกว่าเดิม เราจะเดินต่อไปด้วยความมั่นใจที่ไม่โอ้อวดความอ่อนโยนที่ไม่หวั่นไหวและความศรัทธาในคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริงและเมื่อเรามองออกไปยังโลกอีกครั้งเราจะรู้ว่าทุกลมหายใจที่มีต่อจากนี้คือการยืนยันว่าความรักและพลังที่อยู่ในหัวใจเดียวกันสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริงในทุกก้าวที่เรากล้าจะเดินต่อไป